70
ไปครับทอธนกิจไปครับ ช่างไก่ไปครับ
คู่นี้ระหว่างตอธนกิจกับช่างไก่นะครับ ถ้าใครชนะเข้าไปชิงที่หนึ่งที่สองนะครับ ถ้าใครชนะเข้าไปชิงที่หนึ่งที่สองนะครับ
มาดูว่า ทอธนกิจจะทำได้หรือเปล่าครับ
ช่างไก่เข้าไปรอชิงอยู่ที่หนึ่งแล้ว
ตอนนี้ผมเอาใจช่วยครับทอธนกิจครับตอนนี้เอาใจช่วย ทอธนกิจครับ
ถ้าช่างไก่ชนะก็เท่ากับว่า1 2 3 เป็นของช่างไก่หมดเลยนะครับ
ให้แบ่งให้ได้ครับแบ่งถ้วยให้ได้ครับ
ช่างไก่น้ำเงิน
ตอนนี้เอาใจช่วยทอธนกิจครับ
น้ำเงินแดง
แบ่งถ้วยช่างไก่
ครับพอก็สุดตัวแดง
ครับมาดู มาลุ้นกันครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกัน ไปครับออกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับออกไปแล้วมาเว้ยโอ้โหทอธนกิจความไปครับทอธนกิจความไปครับคุณผู้ชมครับออกไปแล้ว มาเว้ย ทอธนกิจความไปครับ
ไม่ เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้เป็นทีมงานของ
โอ้โห ความไปครับทอธนกิจความไปครับ
ตอนนั้นสุขภาพดูคนนะครับเขาต้องไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้เป็นทีมงานของ
ออกไป
ตอนนั้นสุขภาพดูคนนะครับเขาต้องดูเขาต้องดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ปกป้องดูแลพวกเรานะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรนะครับ เข้ากับ
โอ้โห
ภารกิจนะครับภารกิจนะครับรถเสียหลักนะครับ
รถเสียหลักครับรถเสียหลักครับ
แดงครับรถเสียหลัก
ครับอันนี้คือ
โอ้เสียดายครับเสียดายฮะ
รถอุบัติเหตุครับไม่คนขับไม่เป็นไรครับคนขับลุกขึ้นมาได้แล้วครับไม่เป็นไรครับ
โอ้เสียดายครับเสียดายครับเสียดายฮะ โอ้โห ให้ไม่ได้ครับไม่แบ่งโอ้โหใจร้ายFC ทอธนกิจครับเสียดายครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะก็รถเสียหลักครับรถเสียหลักนะคว่ำไปครับ ก็จบนะสำหรับรุ่น100โอเพ่นครับจบครับ100โอเพ่นจบไปแล้วครับ ช่างไก่ฟาดเรียบครับ ช่างไก่ฟาดเรียบครับ1 2 3ไปครับ นี่ครับทอธนกิจเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ครับไปไม่ถึงครับเสียหลักครับเสียหลักครับ
รถ1 2 3
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ฮัลโหลนะครับ รถลากของเจ้าภาพนะครับมาลากรถหน่อยนะครับ
ให้ไวครับให้ไวครับมืดแล้วครับ
ทีมงานคณะกรรมการนะครับมาลากรถครับทางในต้นเราจะจับสลากเลยครับทั้งหมดมีกี่คู่
นะครับมาลากจิ้งจกนะครับมาลากจิ้งจกครับ
โอเว่นดึงกินนะครับ นำรถมาที่จุดปล่อยได้เลยนะครับ
ขอไปได้ครับสตาร์ทได้ครับสตาร์ทได้ไหม เมื่อกี้เหมือนสตาร์ทได้ครับเนี่ยสตาร์ทได้ครับ
แต่ไงมันยาแต่
ช่างไก่ของจริงครับ FC ช่างไก่ครับทั้งใจ
เรื่อง จริงนะครับอยู่ไหนกันหมดครับ
ไปครับ นี่ครับล้มเองขับกลับเองครับนักเลงพอครับนี่ครับสุดยอดครับ สุดยอดนะขอหัวใจรัวๆให้กับทอธนกิจด้วยนะครับ ให้กำลังใจเขาด้วยครับของหัวใจด้วยครับของหัวใจให้กับทอธนกิจด้วยครับ นี่ครับล้มเองนะฮะก็ขับกลับเองครับ
ครับทีมงานรถแข่งทุกทีมนะครับถ้าท่านจะเดินทางกลับนะครับ
ขอหัวใจให้ด้วยครับกำลังใจให้กับทอธนกิจด้วยนะครับ
ช่วยนำขยะกลับไปด้วยนะครับ
กลับไปแล้วครับทอธนกิจครับ
ช่วยนำขยะกลับไปด้วยนะครับ
เขาก็ไปของเขาจนได้ครับ
เพราะว่า
เส้นชัยอยู่ตรงไหนเขาก็จะไปครับ
ทางทีมงานผู้จัดนะครับไม่มี คนที่จะกลับเก็บนะครับ
ขอบคุณหัวใจทุกๆดวงครับขอบคุณหัวใจทุกๆดวงครับ
ทีมงานรถแข่งทุกทีมนะครับ
นี่ครับทอธนกิจไปแล้วครับ
ขอความกรุณานะครับนำขยะ กลับไปด้วยนะครับ
ไปครับเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ
เพิ่มจริงๆครับรถของท่านอยู่ไหนครับ
ขอบคุณนะหัวใจรัวๆทุกๆท่านนะขอบคุณมากๆครับ
นำรถมาที่จุดเสาได้เลยนะครับ
กำลังใจกันครับนี่ฮะเขาเรียกว่าน้ำใจครับน้ำใจนักกีฬาครับ นักแข่งทุกคนเนี่ยผมบอกให้เลยทีเดียวนะหัวใจเขาไม่ธรรมดาครับ
ถ้าพวกท่านไม่มาผมจะขึ้นเงินรางวัลทั้งหมดเลยนะครับ
เหมือนกับการแข่งเรือ โอ้โห
ครับ
นี่ครับขอบคุณนะหัวใจรัวๆขอบคุณนะขอบคุณมากๆครับ
การจัดงาน นะครับ
นี่ครับทอธนกิจกำลังจะกลับ
เจ้าความเร็วล้อเหล็กในวันนี้นะครับ ทางคณะผู้จัดนะครับโดยผู้ใหญ่เอก
คือคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับว่า
ผลเจริญนะครับ จัดเพื่อการกุศลนะครับ
ยกก็แพ้แช่ก็บินครับนั่นแหละครับหัวใจของนักแข่งครับ
ผู้ใหญ่เอกฝากมาบอกว่าการจัดงานครั้งนี้ผิดพลาด ประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับเพราะว่า
กลับแล้วครับกลับแล้วครับ
การทำงานนะครับย่อมดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ
นี่ครับทางด้านกองอำนวยการครับ
มีข้อ ติชมอย่างไรก็ บอกเราได้นะครับ แล้วโอกาสหน้าเราก็จะได้ปรับปรุง นะครับ